Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed.
เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะขอพาพี่น้องมาย่างเที่ยวนะครับ มาเที่ยวชม ภาพบรรยากาศในยามค่ำคืนนะครับ ด้านนี้ก็เป็นห้างเอ็มโคเทียครับ สวยงามครับพี่น้องนะครับ คนก็มาเที่ยวเนาะ ส่วนมากห้างนี้คนมาเที่ยวก็เป็นชาวต่างชาตินะครับ เอ็มโคเทียครับ ไฮโซหรูหราครับพี่น้องครับ สูงสูงครับ โอ้โห นี่ครับ รูปทรงสวยงามเก๋ไก๋เนาะ โอเคนะครับ ต่อไปก็จะขอพาลงดันเตอร์ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเก้านาฬิกา สามสิบนาทีครับ หนึ่งทุ่มครึ่งเนาะ บางคนก็มารอรถไฟฟ้าครับ พร้อมพง มาอีกหนึ่งขบวนแล้วครับ ปลายทางเคหะครับ ด้านนี้ก็เป็นทางลงนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะขอพาพี่น้องทุกคนนะครับย่างจากม่องนี้นะครับ ไปพูนครับ ไปแถวหน้าห้างเอ็มโซเฟียนะครับ ไปย่างเที่ยวชม ภาพบรรยากาศในยามค่ำคืนเนาะ ซึ่งคลิปก่อนผมก็ได้พาพี่น้องมาเที่ยวชมในตอนกลางวันหรือว่าตอนกลางเย็นนะครับ แต่คลิปนี้ก็จะขอพามาตอนหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับว่าสิเป็นเนเลอร์นะครับ ลงมาแล้วเราก็เลี้ยวขวานะครับ เอ็มโซเฟียมีป้ายบอกนะครับ ด้านนี้ก็เป็นฝรั่งตัวใหญ่ใหญ่ครับ <laughs> สูงกว่าบรัตครับ ย่านนี้คนมาเที่ยวส่วนมากเป็นชาวต่างชาตินะครับ ด้านหน้านี้ก็ชาวต่างชาติครับพี่น้องนี่ครับ ทั้งคนจีนทั้งฝรั่งครับ ด้านซ้ายมือก็เป็นเอ็มโพเรียมนะครับ ด้านขวามือเป็นเอ็มคอเทียครับ ด้านนี้เป็นเอ็มคอเทียครับ ด้านนี้ก็เป็น มองซื้อโตครับ ด้านนี้ก็เป็นทางลงครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเสื่อมหลุยส์วิตตองด้านนี้ครับแล้วก็ทางเข้าห้างครับ โอ้โห ไฮโซลู่หลาเสียจริงๆครับเริ่มมามากครับเอ็มโพเรียมนี่ครับ เอ็มโพเรียม ด้านนี้ก็เป็นทางลงไปดันเตอร์ครับ เอาวันนี้ก็จะขอพายางจากตรงนี้เนาะ ไปหน้าห้างเอ็มสเฟียร์ครับ นี่ครับ หน้าตาเพื่อนเป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับ มาแล้วด้านซ้ายมือนี้ก็เป็นทางย่างเฮาเนาะ เป็นทางเข้าห้างครับ ว้าวสวยจริงๆรูปทรงก็เหมือนตัวเห็ดเนาะพี่น้องนี่ครับ สวยจริงๆ เป็นทางเข้าห้างครับด้านนี้ครับ ในยามค่ำคืนแบบนี้บ่าวนัทก็ไม่เคยมานะครับ มาแล้วก็สวยงามไปอีกแบบนะพี่น้องนี่ครับ น่ามาเที่ยวเนาะ นี่ครับ เดินเต็มเลยนะครับด้านนี้ก็เป็นท็อปเจริญด้านนี้ แว่นตาท็อปเจริญ โอ้โหมุมนี้ก็สวยงามพี่น้องเอ้ยนะครับ ห้างเอ็มโพเทียนี้ไฮโซดูลาเนาะ เข้ามาย่านนี้เข้าก็สามารถมาเที่ยวได้สามห้างนะครับมีเอ็มโพเรียมเอ็มโพเทียแล้วก็เอ็มโซเฟียครับ นี่ครับ โอ้โห ด้านข้างนี้ก็เป็นต้นไม้พี่น้องครับ เป็นต้นไม้สีเขียว สวยงามเนาะนะครับเป็นทางเชื่อมนะครับ สวยจริงๆ ด้านซ้ายมือผมก็เป็น สวนเบญจสิริครับด้านนี้สวนเบญจสิริ ตอนนี้เพิ่นก็ตกแต่งไฟนะพี่น้องนี่ครับ ด้านข้างก็ตกแต่งไฟครับเป็นทางเท้าเนาะ บ่าวนัทชอบจริงๆนะครับทางเท้านี่ครับ บ่าวนัทชอบจริงๆพี่น้องทางเชื่อมนี่ครับเพราะว่า เข้าเข้ามาโมงนี้ก็ล่มลื่นครับนี่ครับเป็นพวกกกไม้เป็นพวกต้นไม้ครับ ตรงนี้ก็กลายเป็นป่านะครับหรือว่า เป็นทางเสริม ที่กลายเป็นป่าไม้นะพี่น้อง หรือว่าสกายวอล์กแห่งป่าไม้นะครับ โอ้โหด้านนี้ก็สวยงามพี่น้องเอ้ยนี่ครับ อ๋อตอนนี้ก็มีเสาไฟฟ้าใหม่เนาะนี่ครับ ตอนนี้เอาเสาไฟฟ้ามาลงใหม่แล้วครับ แล้วก็ไหลสายไฟครับไหลสายสื่อสารครับพี่น้องนี่ครับ ด้านตรงหน้าก็เป็นสวนเบญจสิริครับ บางคนก็มาแล่นออกกำลังกายเนาะ บางคนก็มาย่างครับ ย่านนี้ก็เป็นย่านที่ชาวต่างชาติเพิ่นชอบมาอยู่นะครับบางคนก็มาเที่ยวเนาะ บางคนก็มาทำงานนะครับ ตรงนี้ก็เต็มไปด้วยพวกโรงแรมพวกคอนโดครับพี่น้องนี่ครับเต็มครับ ด้านนี้ก็คอนโด เป็นโรงแรมครับ ด้านพุ้นก็โรงแรมครับด้านนี้ก็โรงแรมครับ ครับพี่น้อง สับเพิงเนาะพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ก็ขอยกเฮอมงนี้เป็นทางเสริมแห่งป่าไม้นะครับ หรือว่าสกายวอล์กแห่งต้นไม้เนาะแห่งป่าไม้นะครับ นี่ครับ สองข้างก็คือต้นไม้นะครับ ด้านนี้ก็สวยงามครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็เอาเสาไฟมาลงใหม่แล้วนะครับ ร้านนี้ร้านอะไรเอ่ย ร้าน อ่านว่าแคนนาบิดเนาะพี่น้องอ่านว่าแคนนาบิดครับ ต่อมาก็เป็น อิ่มใจไทยฟู้ดครับด้านนี้ อย่างต่อเนาะเอฟโซเฟียครับ สับเพิงเนาะ ถ้าผู้ว่างก็ต้องขอเส้นโซนเด้อครับขอเชิญเธอมาเที่ยวครับ เข้ามามุ่งนี้เข้าก็สามารถมาเที่ยวได้สามห้างครับ การไปกันมาก็ง่ายเนาะ มาด้วย บี ที เอส นะครับ มาลงที่พร้อมพงษ์ครับ แล้วก็เดินมาไม่เกินสามร้อยเมตรครับ โอ้โห ทางเท้าด้านขวามืออ๋อพี่น้องทางเท้าด้านซ้ายมือนี่สวยงามครับ มาถึงแล้วครับด้านนี้ก็เป็นทางเข้าห้างครับห้างเอ็มสเฟียร์ครับ โอ้โห เข้ามายามค่ำนี่ซับเพิงครับพี่น้องครับ เหาะโทนสีแดงครับนี่ครับ ห้างเอ็มสเฟียร์ออกโทนสีแดงนะครับ ว้าว สวยจริงๆครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นคอนลาดแบงคอกสุขุมวิทควีนปาร์คครับ ด้านนี้ แต่มุมนี้สวยจริงๆครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับยางเต็มครับส่วนมากก็เป็นชาวต่างชาตินะครับนี่ครับเดินเต็มนะครับ โอ้โหสับเพิงสับเพิงครับ นี่ครับพี่น้องเอ้ย เอ็มสเฟียร์ ทางเข้าด้านซ้ายมือนะครับ ว้าว ด้านหน้าห้างก็ตกแต่งไฟครับพี่น้องนี่ครับป้านี่ครับอ้อโทนสีแดงครับ งามเด้ครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ ซับเพิงนะครับ เอ็มสเฟียร์นี่ครับออกโทนสีแดงครับ ด้านทางเท้าก็ไหลสายไฟครับ สวยจริงๆด้านนี้เป็นทางเข้านะครับ เข้ามาเราครับพี่น้องนี่ครับสวยงามครับ มารอบนี้เพิ่นเปิดไฟเนาะนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นลายผ้าขาวม้าครับ เป็นลายผ้าขาวม้าก็สวยงาม ว้าวน่ามาเที่ยวชมเนาะนี่ครับแอร์เย็นเจี๊ยบครับ ไฮโซลูลา แต่ก็ไม่ขอเข้าไปด้านในนะครับวันนี้ก็เพียงแค่จะพาพี่น้องมาชมด้านนี้ครับด้านหน้าห้างครับ ตกแต่งไฟเนาะ ด้านนี้ก็เป็นทางลง โอ้โห ออกโทนสีแดงพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ว้านี่ครับ สวยจริงๆหน้ามหาถ่ายรูปนะครับนี่ครับพี่น้อง อือหือ ก็เต็มไปด้วยมุมถ่ายรูปนะครับ ก็มีคำว่า love เนาะด้านพูดครับ love ครับ ตอนนี้ก็มีชาติต่างชาติเพิ่นก็มาหาถ่ายรูปครับนี่ครับ เป็นทางลงเนาะนี่ครับ เข้ามารอบค่ำมันก็มีหอนครับพี่น้องเอ้ย แต่ก็สวยงามนะครับ ลงมาแล้วครับ นี่ครับ เปิดไฟนี่สร้างสวยงามซะเหลือเกินเนาะนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเท้าครับ อ๋อ มารอบนี้เพิ่นก็เอาแผงเหล็กมากั้นเนาะ ด้านนี้ก็เป็นแผงเหล็กมากั้นนะครับ นี่ครับ เป็นทางเท้าที่สวยงามพี่น้องเอ้ยนะครับ ตรงไปพูนก็ไปนานานะครับ ไปนานา ด้านนี้ก็เป็นทางเข้าห้างเอ็มโซเฟียครับ อ๋อ อันนี้เป็นเสาไฟฟ้าใหม่ครับ เป็นเสาสีเขียวครับ ต่อไปมองนี้ก็จะ เปิดไฟเนาะพี่น้อง พวกต้นเสาเพิ่นก็จะเปิดไฟครับ แล้วก็จะสวยงามครับในยามค่ำคืนนี้ครับไหลสายไฟครับ ไหลสายสื่อสารครับ ว้าว สวยจริงๆครับ ยามค่ำคืนนี้ครับ เอ็มสเฟียร์ครับ โอ้โห พื้นนี่สวยงามจริงๆและก็มีความสะอาดมากครับ สวัสดีครับพี่น้องนะครับ สวัสดี เอ็มสเฟียร์ครับ ว้าว สวยจริงๆ เมื่อเห็นแล้วก็ไม่รู้ว่าจะบรรยายแบบเดิมพี่น้องเอ้ยก็ต้องขอเซิร์นเดอร์ เอฟ ซี ซูบอนครับ ขอเพิ่มมาเที่ยวชมเนาะนี่ครับ มาเบื้องความงามมาหาถ่ายรูปครับ รวมทั้งมาหาซื้อของเนาะอยู่ห้างเอ็มสเฟียร์ครับ ไม่ซื้อก็ไม่ว่าเนาะ ก็ขอให้มาเที่ยวนะครับ ส่วนมากชาวต่างชาติเพิ่นชอบยางนะครับนี่ครับ ชอบเดินมากนะครับ ถึงว่าร่างกายถึงแข็งแรงเนาะนี่ครับเดินเต็มนะครับ มาจากนานาครับ พาตรงไปปูนไปนานานะครับ แต่ก็ไม่ขอไปนะครับ <laughs> เมยครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ แต่บอกนะชอบทางเท้านี้จริงๆครับ ตอนนี้ก็ปูพื้นใหม่ครับด้านนี้ครับปูพื้นใหม่นะครับแล้วก็มีเสาไฟใหม่ เป็นเสาไฟแบบไร้สายไฟครับ ด้านนี้ก็เป็นเสาไฟใหม่นะครับ ต้นเสาก็ใหม่ๆเนาะตอนนี้ก็ยังไม่ได้แกะพลาสติกครับพี่น้องนี่ครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้แกะออกเลยครับ ยังหุ้มอยู่เลยครับ <laughs> พลาสติกนี่ครับ ด้านนี้กับฝรั่งครับ ก็มาถ่ายรูปเนาะ ถือกล้องมาด้วยครับ เอาบัดนี้ผมจะขอพาพี่น้องยางดันเตอร์นะครับยางจากมองนี้ไปพูดครับไปทาง บี ที เอส พร้อมพงษ์นะครับ รอบนี้ก็จะขอพามาชมดันเตอร์ครับ นี่ครับพี่น้อง มาแล้วเพิ่นก็มาถ่ายรูปเนาะนี่ครับด้านทางเข้านี่ครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับมาเที่ยวห้างเอ็มสเฟียร์ครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเท้า เป็นทางยางไปพูนครับ ไป บี ที เอส พร้อมพงษ์ไปหน้าห้างเอ็มโพเรียมครับ ด้านนี้ก็ตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์ครับจอดโชว์เนาะ โอ้โหสวยจริงๆทางเท้านี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นคอนราดแบงคอกครับ กำลังก่อสร้างเนาะ สาวฝรั่งครับ ต่อไปกรุงเทพมหานครก็จะไร้สายไฟนะครับเพราะว่าตอนนี้เพิ่นกา เริ่มเอาลงใต้ดินเนาะหรือว่าลงใต้ดินนะครับ ต่อไปกรุงเทพมหานครก็จะเป็นเมืองไร้สายไฟครับ รวมทั้งตามเมืองใหญ่นะครับแถวโคราชขอนแก่นอุบลเชียงใหม่อุดรนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเมืองไร้สายไฟครับ สร้างสวยงามซะเหลือเกินเมื่อไม่มีสายไฟโอ้โห ด้านเทิงก็เป็นสกายวอล์กต้นไม้ครับ นี่พี่น้อง นี่ ตอนนี้ก็เปิดน้ำพุแล้วครับ สวนเบญจสิรินะครับ โอ้โห งามเด้ครับ สวนเบญจสิริครับพี่น้องนะครับ หน้ามาชมวิวนะครับ สับเพิงเนาะนี่ครับ อุทยานเบญจสิริครับ โอ้โห สวยจริงๆ มุมนี้ก็สวยงามพี่น้องนี่ครับ ว้าว ซับเพิงนะครับ น่ามาเที่ยวชมเสียจริงๆครับ นี่ครับ โอ้โห สวยจริงๆ มารอบนี้ก็โชว์น้ำพุเนาะ โอเคนะพี่น้อง คลิปนี้ก็ต้องขอขอบเจอเด้อที่เข้ามาครับส้มครับ และก็ต้องขอเซิร์นนะครับ เอฟ ซี ซูบอนครับ ถ้าเพิ่มมากรุงเทพมหานครถ้าเพิ่มมาเมืองไทยเนาะ ก็ขอเชิญเพิ่มมาเที่ยวยานนี้ครับยานพร้อมพงษ์ครับ ขอเชิญมาเที่ยวห้างเอ็มโพเรียมเอ็มสเฟียเอ็มโคเทนะครับ มาจุดเดียวก็สามารถเที่ยวได้สามห้างนะครับ พร้อมพงษ์ครับพี่น้อง การทางคืนเนาะ สุกเจอหลายครับพี่น้อง มาเที่ยวยามค่ำคืนเนาะ เพราะว่ามองนี้ก็เต็มไปด้วย ชาวต่างชาตินะครับเป็นฝรั่งเป็นคนจีนนะครับ บางคนก็มาเที่ยวบางคนก็มาทำงานนะครับ ขึ้นมาเลยเด้อครับ ด้านบนเนาะ ด้านนี้ก็เป็นหน้าห้างครับ ห้างเอ็มโพเรียม ไฮโซหรูหราจริงๆครับ โอเคนะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าเนาะ สบายดีเด้อ สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย